ในส่วนตัวของนี้เองเนี่ยนะคะ ช่วงที่ได้รักษาโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะที่เป็นรอบที่3เนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าใช้เจล HRT ของเราล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็มีเพิ่มอูมิไปวันละ1ซองนะคะ
ค่ะ
ก็คือ HRT วันละ2ซอง อูมิวันละ1ซองค่ะ ผ่านไป3เดือนเนี่ย อาการต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ จนคุณหมอเขาก็ให้เราไม่ต้องจี้ไฟฟ้าหัวใจแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ ก็ทาน HRT ต่อเนื่องวันละ1ซอง วันละ1ซองค่ะ พบว่าหัวใจเนี่ยแข็งแรงขึ้นมากเลยจากเดิมที่เราไม่สามารถที่จะ คือเดินแค่ ไม่ถึง10นาทีพี่นี้ก็แย่แล้วอะตอนนี้ก็ได้นานขึ้นเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ
ค่ะ
สามารถทำอะไร เหมือนคนปกติได้แล้ว
เห็นตอนนี้แบบว่าเดินทางไปเที่ยวไป ไหว้พระปฏิบัติธรรมได้เยอะมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ค่ะ
อืม
ก็เป็นเครื่องการันตีว่าการรักษาครั้งนี้พี่ไม่ได้ใช้ ทางอื่นเลยอ่ะใช้เจลล้วนๆเลยใช้สารอาหารของเราอย่างเดียวในการบำบัดค่ะ
ค่ะ อาการก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
อาการหัวใจเต้นผิดจังหวะที่พี่เป็นเนี่ยจะเรียกว่า
ใช่
เต้นแบบไม่สม่ำเสมอนะคะ หัวใจเต้นผิดจังหวะมี3แบบหลักๆ ก็คือเต้นช้าเต้นเร็วและเต้นไม่สม่ำเสมอ การเต้นไม่สม่ำเสมอค่ะ มันก็จะหมายถึงไม่สม่ำเสมอทั้งในเรื่องของระยะห่างระหว่างการเต้น แล้วก็อาจจะสลับมีเต้นเร็วเต้นช้าผสมไปด้วยค่ะ
ค่ะ
มันเต้นยังไงก็เช่นว่าเต้นไป1 2 3 ครั้งที่4หยุด <laughs> ครั้งที่5เต้นต่ออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็การเต้นก็จะค่อนข้าง
อืม
เบา
ค่ะ
มันก็ทำให้เลือดมันสูบฉีดได้ไม่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีอาการที่วูบหน้ามืด
อืม
นอกจากใจสั่นนะคะ ก็จะมีวูบหน้ามืดได้ง่ายมากๆ
อ๋อ แต่คือตอนนี้อาการเหล่านี้ก็คือเป็นปกติเลย
หายหมดแล้วใช่ค่ะ
หายหมดแล้วเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่มัน attack ขึ้นมาถามว่ามีได้ไหม สามารถมีได้ค่ะ ถ้าเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอสามารถมีได้
ค่ะ
หยิบเจลขึ้นมาทาเลยค่ะ ไม่ถึง10นาที คือทดลองมาหลายครั้งมาก <laughs> ไม่ถึง10นาที หัวใจกลับมาเต้นเป็นปกติ
อืมเวลาทานตัว HRT นี่คือพี่นิดก็ทานเวลาไหนก็ทานเลยใช่ไหมคะถ้าอยากจะทานไม่ได้ฟิกเวลาใช่ไหมคะว่า
ไม่ได้ฟิกเวลาค่ะ
อืมขึ้นอยู่กับว่าเสียงหัวใจเรียกร้องตอนไหนก็ทานตอนนั้นเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
คือตอนนี้คืออาการทุกอย่างก็เป็นปกติดีใช่ไหมยาก็ไม่ได้ทานแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ยาไม่ได้ทาน เพราะยาตัวที่พี่นี้ทานเนี่ยมันกระทบต่อต่อมไทรอยด์เพราะนั้นก็เลยไม่ทาน ก็ใช้เจลรักษาอย่างเดียวเลย
อ๋อ ตอนนี้ก็เลยทานเจลอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ทานเจลอย่างเดียวค่ะ เป็น HRT วันละ1ซอง ช่วยได้มากๆ วันไหนลืมทานก็ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราแข็งแรงแล้วใช่ไหมหัวใจเราแข็งแรงแล้ว ลืมก็มีได้บ้างค่ะ
ขอบคุณพี่ดีมากๆเลยนะคะกับเคสหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะแล้วก็ยินดีกับพี่ดีด้วยนะคะที่แบบไม่ต้องทานยาแล้วแบบอาการก็ดีขึ้นนะคะแค่แบบว่าทานต่อเนื่องไป3 เดือนนะคะจากที่แบบ อาจจะต้องได้แบบทำอะไรกับหัวใจหนักมากๆนะคะแต่ตอนนี้ก็คือสามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะก็ยินดีกับพี่ดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.